มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจนครบาลติดโควิด หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทภัคพงศ์ พงเพตรา ผบชน.กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีสถานการณ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลติดโควิด สิบเก้า บอกว่าเบื้องต้นนะคะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลติดโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน กักตัว สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน หายแล้ว เจ็ด คนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางบชน.ได้มีการทำประกันโควิด สิบเก้า ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดค่อนข้างครอบคลุมค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนั้น พลตำรวจโทภัคพงศ์กล่าวว่าขณะนี้ได้มีการทยอยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ทางบชน.ได้มีการกำชับมาตรการตำรวจระมัดระวังตัวทุกครั้งนะคะ กรณีการติดโควิด สิบเก้า อาจจะเกิดจากการติดจากการจับกลุ่มผู้ต้องหา ติดจากที่บ้านหรือไปสถานที่เสี่ยง ขอให้ประชาชนมั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีการป้องกันการแพร่กระจายแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ